เสร็จยัง สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ใน Channel The Rabbit นะครับผม วันนี้ เราก็ไม่ได้มา ลงคลิปเกมกัน นี่ Signature วันนี้เราจะมาทดสอบไมค์ที่ราคาไม่ถึงหลักพันนะครับ นี่ Signo บอกว่ากล่องนี้ผม แกะเช็คของเฉยๆนะ ยังไม่ได้ลองเข้าไปเสียบกับโน้ตบุ๊กตัวเอง เดี๋ยว เฮ้ย มือดำ เฮ้ย โอเค นี่มาแกะกล่องกัน ฟืบ ชึบ เอ้ย เดี๋ยว โอเค มือผมอาจจะดำไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชม พอดี ตาม ตอนขึ้นคลิปเลย ทำงาน กลางสวนกลางแดด เพื่อซื้อเจ้าตัวนี้เลย ฟูบ นี่ ว้าว สุดยอด นี่คือใบประกันนะครับ นี่คู่มือ ตืดตืดตืด นี่ไง สิ่งที่เราต้องการ โอ้โห Signo ไมค์โอเค หัวครอบไมค์ ขา ว้าว นี่ครับ แถมสาย ตัวจับ อื้อหือ ครบนะ ครบเลยนะ โอ้โห ตัวนี้ เป็นไงล่ะ รอไม่ไหวละ ไป ไปประกอบกัน
A few moments later.
โอเค ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อย โอเค ดู ฟืบ ถ่ายกันบนเตียงอาจจะจ่าเลย นะ นี่ ฟืบ นี่ เวลาประกอบตัวรับเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ ตามโลโก้เลย ไป เราไปลองกันในคอมดีกว่า
โอเค ตอนนี้ โลได้ยินเปล่า ตอนนี้ก็เป็นเสียงจากไมค์นะครับ SIGNO โลเช็คเช็ค อาจจะเบาไปนิดนึงนะครับ โล โล โอเค เข้าไปครับ ตั้งค่า เมื่อกี้ผมก็ได้ไปตั้งนิดนึงนะ ผมเร่งถึง แปดสิบแปด เพราะว่าถ้าผมเต็มร้อยเนี่ย จะมี เสียง ซาซาเกิดนะ เกิดจากไมค์ เพราะว่าอุปกรณ์ยังไม่พร้อมอะไรดีเลยนะครับ โอเค ผมได้ยิน ผ่านเลยนะ เดี๋ยว แบบ ท่านผู้ชมอาจจะงงว่าผมอัดในโปรแกรมอะไรก็ โอ บี เอส นะครับ ตรงนี้ Hello นี่ เช็ค Hello เช็ค one two โอเค พยายามปรับวอลลุ่มไม่ให้มันพีคเกินไปนะครับ ระวัง โอเค สลับว่าไมค์ SIGNO นี่ถึงว่าผ่านนะ ได้ได้ ราคา ผมไปเจอใน Shopee เป็นราคาประมาณเจ็ด เจ็ดร้อยกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบมั้ง แต่ผมได้ส่วนลดมา เฮ้ย มันเป็นช่วงโปรโมชั่นส่วนลดของเขาพอดี หกร้อยเจ็ดสิบ ได้มาประมาณนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะ แก้เลย แก้ได้เลย จบงานได้เลย โอเค
ก็เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมในการทดลองทดสอบเสียงก็ไม่มีอะไรมาก ก็ถือว่าผ่านใช้ได้เลยนะ แต่สำหรับ ท่านผู้ชมคนไหนที่ซื้อไมค์ SIGNO เอ็ม พี หนึ่งหรือเจ็ดศูนย์หนึ่งมาเนี่ย คือ หัว แปลงตัวนี้ นี่ เห็นไหม มันเป็นสองขีดนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆเนี่ย เหมือนมันจะ ไม่ค่อยรองรับนะครับหรือว่าถ้าเสียบเข้าไปตรงๆเนี่ยเสียงมันจะเบามาก คุณต้องไปบูสต์เสียงเองนะ แต่ถ้ามีตัวนี้ก็ ช่วยได้เยอะเลยแทบไม่ต้องบูสต์อะไรเยอะ ชึบปิดตัวบูสต์เสียงไปด้วย นี่เล่นแค่เสียงก็ได้นะ แต่เปิดไปปุ๊บ ได้ดังขึ้นกว่าเดิมอีก จะรับเสียงดังขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ตัวนี้ของผมนี่ ซื้อมาพร้อมกัน แต่ไม่รู้สิโน้ตบุ๊กผมไม่รองรับมั้ง เนี่ย เจ็ดจุดหนึ่ง เหมือนกัน สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับ ที่ อยากจะซื้อหรือว่าเห็นคลิปผมแล้วเป็นแนวทางในการซื้อเนี่ย ก็ไปศึกษากันเอาเองได้นะครับ ว่าจะซื้อที่ร้านไหน แต่ไม่ใช่ว่าให้ซื้อตามนะ <laughs> แค่เป็นแนวทางให้ดูเฉยๆ คือผมก็ ไม่รู้อะจู่ๆก็เห็นว่าเหมือนเนี่ย มันได้ครบอะ ได้ทั้งขาได้ทั้งอะไรอะสายสายมาพร้อมเลยนะ ผมโอเคเลยผมเลยทดลองทดสอบซื้อมา แล้วก็ทดสอบทดสอบเฮ้ยทุย ทดสอบกับโน้ตบุ๊กตัวเองไปเลย ว่า จะทำงานได้ไหม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า รับรองว่า จะรีบพยายามปั้นคลิป <laughs> ช่วงนี้ ไม่ค่อยว่าง ติดงานแล้วก็ตอนนี้เพิ่งเปิดเรียนเลยนะครับ เรียนออนไลน์ด้วย จู่ๆมาคาบแรกกูก็สั่งงานไปเลย เหนื่อยชิบหาย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าท่านผู้ชมคนไหนชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่มีประโยชน์อะไรกับท่านผู้ชมมาก แต่ แค่อยากจะมาบอกท่านผู้ชมเฉยๆ โอเค สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย จ้า